กินเนื้อดรายเอจ 3 กิโลกลางห้างจนฝรั่งอึ้ง
หมดว่าพี่ถาดละ500 กรัมสั่งว่า6ถาด
คือ ถ้ากินหมดไม่น่าครบแล้วนะ
ฝรั่งมองเลยนะฮะขอบคุณครับ
ที่ร้านสู่ต้าเสียร้านชาบูหม่าล่าที่อลังการที่สุดในไทย ตอนนี้เปิดสาขาใหม่ที่ห้าง MBK ชั้น 6 ร้านเขาอลังการมาก เข้ามาก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะเลย มีกล่องสุ่มมีมุมถ่ายรูป มีชุดให้เปลี่ยน
ได้จริงด้วย
ที่สำคัญวันนี้พิเศษเขามีเปิดตัวเนื้อไดเอทตัวใหม่ เป็นเนื้อไดเอทไทยที่ collab กับเชฟมาร์คบุชเชอร์บอย ว่าแล้ววันนี้ป้งก็ลองเขาหน่อยสั่งมา 6 ถาดเลยถาดละ 500 กรัมเท่ากับ 3 กิโล
น่าจะหมดอ่ะ
ถาดหนึ่งจะมีเนื้อ 5 แบบนะฮะน่องมังกร พยัคฆ์สะอื้น เกล็ดมังกร สันคอราชัน เนื้อหิมะ ซุปก็มีให้เลือกหลายแบบนะฮะ ทั้งแบบจีนแบบไทย ต้มยำต้มเล้งก็มีนะฮะ เอาใจสายไทย เนื้อที่ทำมาก็เป็นเนื้อไดเอทไทยด้วย เป็นร้านหม่าล่าที่ถูกปากคนไทยมาก ซุปที่ป้องสั่งคือซุปกระดูกหม่าล่า ซุปมะเขือเทศ ป้องลงทีละถาดนะฮะ ถาดละครึ่งกิโล
โคตรนุ่มเขามีความหอมเข้มข้นมาก
ถาดแรกบ้องใส่หม่าล่ากับซุปกระดูกหมู เนื้อเขาอร่อยมากๆ กลิ่นชัด ไม่มีส่วนไหนเหนียวเลย น้ำซุปเขาก็เข้มข้นนะฮะ กินแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย หม่าล่าเขาเผ็ดจัดจ้านนะฮะ ไม่มันเกินไปถูกปากคนไทยแน่นอน
หมดไปแล้ว1ถาดนะ500กรัม
ถาดแรกหมดไปต่อถาดที่2นะถาดนี้ใส่แต่ซุปกระดูกคอลลาเจน ส่วนตัวเป็นคนชอบกินน้ำซุปแบบหอมๆนัวๆมากกว่าไม่ชอบแบบเผ็ดมากนะ เนื้อทุกคำคือฟินฝุดๆ กินคำโตๆรวมเนื้อทั้ง 5 ชนิดฟินมาก ได้หลาย texture ในคำเดียวนะฮะ
ต่อไปลองตัวซุปมะเขือเทศนะฮะถาดที่3
ต่อถาดที่3นะฮะ ให้เพื่อนๆทายว่าโป้งจะกินหมดไหมถาดหนึ่งนี่โป้งว่าถ้าคนปกติมาน่าจะแบ่งกินได้ 3 คน ที่ง่ายคือเนื้อไดเอทเขาจะมีความนุ่มเป็นพิเศษ ยิ่งเคี้ยวรวมๆมีหลาย texture มาก ลืมบอกราคานะ ถาดนี้ราคาแค่ 1,088 บาทนะฮะ แต่เป็นเนื้อไดเอทถึง 500 กรัมนะ
หมดไป3ถาดนะฮะไวเหมือนโกหก
ต่อถาดที่4นะฮะยังฟินเหมือนเดิมนะฮะ ยิ่งกินกับซุปมะเขือเทศที่มีความเปรี้ยวหวานแบบเชงๆ ตัดเลี่ยนดีมากกินไปเกือบ2 กิโลนี่ไม่มีเบื่อเลย
อันนี้ถาดที่4แล้วฮะ
ถาดที่สี่แล้ว
ใช่
ต่อมาถาดที่5นะฮะหลังๆบ้งจะสับใส่กับซุปมะเขือเทศกับซุปกระดูกคอลลาเจนนะเขาชอบ feel นี้ใครอยากได้แบบไทยๆซุปต้มเล้งกับต้มยำเขาก็มีนะ
หมดไป5ถาดฮะ
ถาดที่6สุดท้ายนะฮะต้องบอกเลยว่าฟินยันคำสุดท้ายลืมบอกว่าเนื้อหิมะคือเนื้อไขมันวัวส่วนที่ดีนะฮะจะสีขาวๆไม่เหลืองมีน้อยมากในวัว1ตัว
อร่อยฮะเฮียผมกินจะหมดแล้วนะ3โลเลย
หมด6ถาดนะฮะ3 กิโลก็ยังไม่อิ่มนะฮะมันฟินจริงๆต้องต่อด้วยตับหมูต้าเตานะครับวิธีกินคือเสียบตะเกียบระหว่างเนื้อตับจุ่มในน้ำซุปเดือดแค่10วิแผ่นใหญ่ๆกินคู่กับพริกที่เขามาให้คือฟินมากต่อมาเป็นไข่กุ้ง homemade เป็นแนวลูกชิ้นต้ม 3-5 นาทีอันนี้ก็แนะนำให้สั่งนะครับเป็นกุ้งล้วนๆสุดท้ายคือหมูทอดของเขานะครับอันนี้เหมาะเป็นกับแกล้มมากใครอยากกินแบบโป้งก็มากันได้นะครับที่สัวต้าเสียฮอตพอตแอนด์บาร์นะฮะตามสาขาที่สะดวกเลยครับ